สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ เอ บี Coffee กาแฟผงสำเร็จรูปผสมรังนกและคอลลาเจนคุณภาพพรีเมียม สนใจโทร ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สอง ห้า
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากดันค่ะ
คันปากอยากดันนะหอมมากเลยหอมตลอดเลยเวลาเข้ารายการในช่วงนี้มานะคันปากอยากดันอยากให้ถึงช่วงนี้ไวๆเพราะอะไรรู้ไหมฮะกาแฟเขาอร่อยจริงนะฮะ
จริงแม่ ใช่ค่ะ
นั่นก็คือ เอ บี Coffee ผสมรังนกและก็คอลลาเจนนะคุณผู้ชมนะฮะ ทานแล้วไม่อ้วนนะฮะเพราะว่าน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำหนักนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทานแล้วหล่อสวยทำไมถึงหล่อถึงสวยเพราะเขาใส่ผลิตภัณฑ์เนี่ยที่บำรุงสุขภาพด้วย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นรังนกคอลลาเจนนะฮะกาแฟใช้พันธุ์อาราบิก้านะฮะสารสกัดอะโวคาโดถั่งเช่าตังกุยส้มแขกนะฮะขมิ้นชันหลายคนกำลังฟังว่าครีมเทียมใช้อะไร
อ๋อใช้อะไรแม่
ครีมเทียมเขาไม่เหมือนชาวบ้านเขาไม่ใช้แป้ง
อ๋อค่ะ
เขาใช้นี่เลยสารสกัดเป็นครีมเทียมน้ำมันรำข้าว
อ๋อ
น้ำมันรำข้าวคุณผู้ชมนะรวมมาเป็นนี่กาแฟถ้วยนี้เลยคุณผู้ชมนะ
โรด
เอ บี Coffee นะผสมรังนกแล้วก็คอลลาเจนนะวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยเข้ามากับโปรพิเศษสุดคุ้มเลยครับ
พิเศษจริงๆค่ะ ปกติในหนึ่งกล่องแบบนี้จะมีกาแฟด้วยกันนะคะ ยี่สิบ ซอง แต่ถ้าวันนี้เนี่ยคุณรับไปเลย เอ บี Coffee จำนวน สี่ กล่อง เขาแถมให้เลยฟรีๆนะคะ กับแก้ว เอ บี Coffee หนึ่งใบ แล้วก็ เอ บี Coffee อีกหนึ่งซอง ที่แถมแบบนี้เพราะเขาจะจะให้คุณไปชิมก่อน เขาการันตีในเรื่องของรสชาติบอกเลยว่าถ้าไม่อร่อยยินดีคืนเงินค่ะ เซตนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สนใจโทรได้เลย ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สอง ห้า ย้ำนะคะ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สอง ห้า ค่ะ
เอมมี่เดอะบอททอมบูนะฮะเขาบอกว่าเปิดแชทไลน์นะเหตุที่ไม่ขึ้นโชว์นะที่คอนเสิร์ตที่ Big Mountain ซึ่งมันจัดเป็นประจำทุกปีนะฮะ
ค่ะ
เขาบอกว่าอ้างว่าโดนขู่เหรอ
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็ปล่อยข่าวว่ามันมีคนที่ติดโควิดเนี่ยไปในงาน
อ่า
Big Mountain ด้วย
คือแชทที่คุณแอมมี่เอามาปล่อยเนี่ยเป็นแชทที่เขาคุยกับรุ่นพี่ที่สนิทคนหนึ่งนะคะ ในตอนที่คุณแอมมี่ตอนนั้นเนี่ยที่เขาออกมาประกาศว่าเขาเนี่ยต้องยกเลิกการขึ้นเล่นบนคอนเสิร์ต Big Mountain อย่างกระทันหัน แล้วก็มีพี่คนนี้แหละที่สนิททักมาในวันที่แปดนะคะ วันที่แปดที่ผ่านมาเดือนธันวาคมนี้เอง หลังจากที่ได้รับการ confirm ไปแล้วก่อนหน้าหนึ่งวัน แต่ก็จำเป็นต้องยกเลิกไป ซึ่งพี่คนนี้ในแชทนี้เขาก็บอกว่าสู้ๆนะ โอเคใช่ไหม ได้ข่าวว่าแกโดนขู่นะคะ พี่คนนี้พูด แล้วพี่คนนี้ยังบอกอีกว่าเห็นว่าจะปล่อยข่าวว่าในงานเนี่ยมีโควิดด้วย
เออ เออ
ซึ่งแชทนี้เนี่ยมีก่อนที่จะมีเหตุการณ์ที่ยุตินะคะคอนเสิร์ตของ Big Mountain ไปเมื่อวานนี้
ใช่ค่ะ
ก็เลยทำให้หลายคนฮือฮาว่าเอ๊ะมันมีข่าวแบบนี้หลุดออกมาก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงๆ
การเมืองค่ะ
การเมืองเนาะ
การเมืองค่ะ
ค่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับโควิดเลยใช่ไหมแม่
อ่
นิดหน่อย
โควิดเป็นไม่มีผลเพราะเขาตรวจแล้วไม่มีโควิด
ใช่แม่
พี่ว่าการเมืองโดยส่วนตัวพี่เต๋านะฮะว่าการเมืองคิดว่าการเมืองนะฮะเพราะว่าเมื่อเช้าดูช่องช่องหนึ่ง
ค่ะอืม อืม แล้ว
แล้วก็เขาเปิดเพลงของเอมมี่นั่นแหละแล้วก็มี
อ๋อ one two three
การถ่าย one two three four five นะฮะ
ค่ะ I love you
เออแต่มันไม่ได้ร้อง
อืม
I love you เนี่ยแหละฮะมันร้องอย่างอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแหละฮะก็คิดว่าคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเมืองมากกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมเพราะหนูเห็นมีเป็ดยงเป็ดย่างอะไรอย่างเงี้ยด้วย
อ่าถูกต้องนะฮะมันน่าจะเป็นการเมืองมากกว่านะฮะก็เพื่อนเพื่อนพี่เต๋าที่อยู่อยู่อีกอีกฟากฝั่งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ อืม
ฟากอ่าเพื่อนพี่เต๋าที่อยู่เป็นกลุ่มกปปสเนี่ยเขาก็เอามาบอกโอ้ยด่ากันสนั่นเลย
เขาว่าไง หรอ
อืม
อืม
แล้วก็ ก็แล้วก็อ๋อการเมืองเราถึงได้รู้ว่าเป็นการเมือง
เนาะมันต้องคงเป็นการเมืองมากกว่าละอืม
นะฮะอ่ะมันการเมืองหรือไม่การเมืองก็ยังไม่ทราบได้นะฮะแต่คนนี้คุณผู้ชมนะคนที่จัดนะ Big Mountain มาตลอดเลยก็คือป๋าเต็ดนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้ให้ไปพบเจ้าหน้าที่นะเจรจาหาทางออกหลังผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยสั่งยุติคอนเสิร์ตฮะ
ก็สำหรับการที่ป๋าเต็ดนะคะที่ต้องไปเจรจากับเจ้าหน้าที่อันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะได้มีการออกมายุตินะคะการจัดงานคอนเสิร์ตของ Big Mountain ตอนแรกป๋าเต็ดก็ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรแต่ว่าล่าของล่าสุดเนี่ยป๋าเต็ดนะคะออกมาโพสต์นะคะในเมื่อวานนี้ตอนมาประมาณสี่ทุ่มในเพจของ Big Mountain Music Festival นะคะบอกว่ายินดีคืนค่าบัตรให้กับผู้ชมนะคะอันนี้ก็คือมันเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วที่เขาจะทำได้นะคะเพราะว่ามันทำไงได้ล่ะเขาสั่งยุติไปแล้วมันก็เปิดไม่ได้อยู่ดีแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจากที่ไปดูกระแสมานะแม่เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เขารวมตัวกันที่จะไม่เอาเงินคืนเพราะเขาเห็นใจป๋าเต็ดแล้วก็คนจัด
เออ เพราะว่าเขาลงเขาลงทุนเขาเช่าพื้นที่เขาเช่านู่นเช่านี่มาคุณผู้ชมเขาเขาจ่ายเงินไปอะนะฮะ
อืม กว่าจะจัดได้เนาะ
แล้วก็มาโดนโดนในเรื่องของข่าวลือเรื่องมีโควิดแล้วก็ในเรื่องของการเมืองอะนะฮะ
ค่ะ อืม
มันไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกเรื่องของการเมืองนี่แหละฮะ
อื
แล้วเสร็จทีนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้คอนเสิร์ตมันต้องถูกยกเลิกกลางคันนะฮะก็ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าด้วยเช่นเดียวกันจริงๆ
ม
Big Mountain เนี่ย จัดมานานแล้วนะ
หลายปีเลยแม่
หลายปีแล้วนะฮะตั้งแต่พี่เต๋าทำทำอุ้ยนานมากแล้วอะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไปเลือกจัดที่เขาใหญ่เนาะ
เขาแต่เขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหมแม่
ไม่ไม่บางบางปีก็ไปจัดทะเลพี่เต๋าไม่แน่ใจแต่มีมาส่วนใหญ่ก็จะไปเขาใหญ่หรือเปล่า
ใช่ใช่ส่วนใหญ่เขาใหญ่ค่ะ
เคยมีครั้งหนึ่งแจ็คกะลีนเนี่ย เขาจะไปเนี่ย Big Mountain บ่อยมาก
ทำไมเขาชอบเพลง
เขาชอบเขาจะไม่ค่ะเขาจะไปเก็บบรรยากาศเบื้องหลังแล้วก็
อ๋อ
behind the scene
อ๋อเอามาทำข่าว
มาทำข่าวสมัยก่อนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เขาจะ เขาจะรู้กันเลยว่าเซตอย่าทีมนี้จะเป็นทีมแจ็คกะลีนไปทำข่าวแล้วแจ็คกะลีนก็จะจองรถรถของออฟฟิศเนี่ยไปไปโคราชไปเขาใหญ่เนี่ยนะฮะซึ่งหลายคนก็อยากจะไปเพราะว่าถ้าเกิดเป็นนักข่าวเนี่ยก็ได้ที่พงที่พักที่พักก็ค่อนข้างที่จะฟรี
อืม ค่ะ อ๋อดีอ่ะ
แล้วก็ได้ไปฟังเพลงได้บรรยากาศเขาใหญ่ใครก็รู้ว่าอากาศดีขนาดไหนเนาะใครๆก็อยากจะไปเที่ยวเขาใหญ่
อ๋อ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  ถูก แม่ไม่ได้ไปด้วยเหรอ
ไม่เคยไปเพราะว่ามันเป็นเพลงแนวแบบนี้แม่แม่แม่ฟังไม่รู้เรื่อง
แม่ไม่อิน
เพราะว่าแม่เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าอยู่กับบ้านแล้วก็สวดมนต์
หรอแม่เป็นคนรักสงบจังเลยอ่ะ
เปล่า
แม่ทำอะไรที่บ้าน
แม่สวดอุทิศส่วนกุศลให้มาคาร่า
เอ้า แล้วยังไงพี่แจ๊กกะลีนเขายังไงต่อแม่
แล้ววันนั้นไปแล้วก็เอารถคันหนึ่งไปแล้วทีเนี้ยรถเนี่ยเขาใหญ่เราก็ทราบกันดีนะมันเข้ามันจะถึงก่อนโคราชเนาะ
ค่ะ อ่าอ่า
เข้าไปเสร็จปั๊บรถจักรีนเสีย
เอ้าเหรอ
เออรถเสียแล้วก็ตากล้องผู้ช่วยตากล้องแล้วก็จักรีนเนี่ยก็เลยต้องโบกรถเข้าไปในงานบิ๊กเมาน์เท่น
อืมอืม ค่ะ
แล้วรู้ไหมว่ารถอะไรจะจอดรับจักรีน
รถอะไรแม่
รถขนปูน
เหรอเขาก็มีความช่วยเหลือที่ดีไงแม่
ขนปูน
<laughs> แล้วทำไมอ่ะ
หัวขาวเลย
จริงเหรอนี่หัวขาวจริงเหรอแม่
อยู่ จริงนั่งข้างข้างหลัง ไปกับปูน
โอ้ไปกับปูนก็นั่นแหละโดนเต็มๆเลย
ใช่ เต็มเต็มรถขนปูน
สรุปกะว่าจะไปสวยๆหน่อย
ไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
กลายเป็นนางพญาผมขาว
เลิศค่ะ
นะฮะ ค่ะนะฮะอ่ะดราม่าเป้วงไม้นะพูดบนเวทีบิ๊กเมาน์เท่นนะฮะอย่าแสวงหารักแท้ถ้าหน้าหน้าอะไรนะหน้ากับนมเหรอ
หน้ากับนม
หน้ากับนมมึงยังปลอมเป้
เอา
มันก็ปลอมกันทั้งหมดนะลูก
ซิลิโคนที่อยู่บนหน้านี่สั่นกันระนาวเลยนะแม่นะ
นมด้วย
นมด้วยค่ะนะคะสำหรับคุณเป้วงมายเนี่ยก็เป็นหนึ่งในศิลปินเนี่ยแหละค่ะที่เขาไปขึ้นแสดงคอนเสิร์ตบนเวที
เออ
Big Mountain นะนะคะแต่ว่ามีอยู่บางช่วงบางตอนหนึ่งตอนที่เขากำลังแสดงอยู่บนเวทีเนี่ยคุณเป้พูดว่าอย่าแสวงหารักแท้ถ้าหน้ากับนมของมึงเนี่ยยังปลอมอยู่นะคะก็เลยถูกวิจารณ์สนั่นจนคนเนี่ย
ทำไมอ่ะมันเป็นมันเป็นธีมของเขาอ่ะ
อ๋อ
นักร้องกลางคืนมันก็แซวกันอย่างเงี้ย
ไม่แต่ละคนมองว่าเฮ้ยมันบูลลี่หรือเปล่าเนี่ย
แล้วแล้วเมียเมียเป้ปลอมไหม
อุ้ยเนี่ยแม่พูดเหมือนในคอมเมนต์น่ะ แม่แรงอยู่นะ
เอ้า
แม่อ่านคอมเมนต์มา
ฉันก็ต้องคิด ฉันก็ต้องคิดเหมือนกับชาวบ้านไงแล้วเมียพี่เป้เมียน้องเป้ปลอมหรือเปล่าเห็นสวยสวยอ่ะเออ
ก็ไม่รู้แล้วหลายคนบอกเฮ้ยพูดแบบนี้เนี่ยเหมือนไม่ให้เกียรติภรรยาตัวเองเลยนะ
เอาแสดงว่า หน้าปลอมเหรอ
ไม่รู้แต่มีคนเขียนแบบนี้อะแม่
มันไม่ได้มันมันมันรู้อ่ะอันนี้เรามองของมุมของเป้แล้วกันเนาะเป้เนี่ยเขาก็เป็นนักร้องกลางคืนนะลูกนะ
อ่าอ่าอ่า อ่า ค่ะ
การพูดจาอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติ
อื
ของการที่จะแซวกันว่าคนกลางคืนเนี่ยมันแซวอย่างเงี้ยก็ถือว่าธรรมดา
ม เหรอ
เพื่อนฝูงมันแซวกันธรรมดาแต่ถ้าคนปกติฟังเนี่ยเฮ้ยแรงไปเปล่าวะเฮ้ยแล้วเมียมึงล่ะเอ
อืม อืมแต่ว่าคนที่ฟังคอนเสิร์ตอยู่แล้วแบบมีซิลิโคนบนหน้าบนนมเนี่ยก็น่าจะต้องสั่นอยู่นะไม่เหรอ
อ มันก็ไม่ไม่เพื่อนก็จะโห่กันเฮ้ยมึงอะเอ
ว้ายอย่างเงี้ยเหรอ
อ
ขำๆอ๋อ
ครับมันเป็นขำๆเอ
อืมแต่เขาก็ขอออกมาขอโทษแล้วเหรอแม่
อ เออนั่นแหละมันก็เป็นการแซวกันแบบขำๆมันแหมไปถึงบิ๊กเมาน์เท่นน่ะไปจัดในป่าจะให้ไปนั่งจัดเล่นแต่เพลงมันก็ไม่ได้
อืม
วาทกรรมมันก็ต้องเกิดขึ้นเออใช่ไหมอ่ะ
อ๋อ อืม อืม
ใช่มาสคาร่า ถ้าเกิดมีคนบอกว่าเออถ้ามาสคาร่าอย่ามาแสวงแสวงหารักแท้ในตึกนี้ในบริษัทนี้เพราะว่าหน้ากับนมมาสคาร่ายังปลอมอยู่เนี่ยมาสคาร่าจะรู้สึกยังไง เขาเฉยเฉย
เฉยเฉยเหรอ
กลางคืนเขาแซวอย่างนี้ทั้งนั้นแหละเวลาเมาเมาแซวยิ่งกว่านี้อีกเออ
หรอแม่ หรอ ก็มีครั้งหนึ่งเขาก็เคยพูดนะบอกว่าส่วนใหญ่เขาบอกว่าคนหล่อเนี่ยจะเป็นเกย์งั้นผมขอเป็นผู้ชายธรรมดาดีกว่า
ก็จริงค่ะ
เหรอ
ผู้ชายหน้าตาดีเกย์มักจะรักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเอง
อื
จะไม่จะส่วนส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่มันจะมีบางส่วนเท่านั้นที่ที่เขาจัดจะไม่ได้นั้นมาก
ม ค่ะ อืม
แต่ส่วนใหญ่จะปรับปรุงจากคนไม่หล่อให้กลายเป็นคนหล่อนี่คือเกย์
อืม
แล้วก็จากคนอ้วนให้ให้มาผอมก็คือเกย์
เหรอเหมือนคนข้างในเหรอแม่
ใช่
อ๋อ
แล้วก็เกย์เนี่ยเขาก็จะรู้วิธีการทำยังไงให้ดูหล่อศัลยกรรมตรงไหนให้มันดูดีจุดบกพร่องหน้ามียังไงเขาจะไปรู้จักแก้ไขหมด
อ๋อ อ๋อส่วนใหญ่จะสวนทางกับผู้ชายใช่ไหมแม่
ผู้ชายเนี่ย ผู้ชายเนี่ย สมมุติว่าในสังคมเรามีผู้ชายประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
มันก็ไม่เหลือถึงเราแล้ว
อืม
เพราะว่าผู้หญิงเอาไปกินหมดแล้ว
แน่ใจเหรอแม่
จริงผู้ชายดีๆด้วยนะที่หน้าตาดี
จริงเหรอ อ๋อ ค่ะ
หน้าตาดีมีเงินนะ
อ๋ออ๋อ
อ่ะตีไปสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้วเนาะ
ไม่เหลือแล้ว
โดน
โดนปาดไปหมดแล้ว
อ๋อ
มันก็จะเหลือแต่ประเภทที่แบบเล่นแต่เกมอ้วนๆพุงพลุย อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเราจะเอาเหรอ
อืม
ยอมอยู่คนเดียวดีกว่าไหม
อ๋อถึงว่าคนนี้ก็ยังอยู่คนเดียวอยู่นะ
ใครอ่ะ
นี่ไงพี่โอมอะ
อ๋อโอมเหรอคะเออวันนี้วันเกิดเขาเหรอ
ค่ะ เมื่อวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมา
อ๋อวันเกิดเหรอคะ
วันนี้เลี้ยงย้อนหลัง
โอ้ยนะคะอ่ะ
อืม
เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมนะต้องขอขอบคุณนี่เลยนะ เอ บี Coffee นะผสมรังนกและก็คอลลาเจนนะกาแฟเป็นพันธุ์อาราบิก้าคุณผู้ชมนะฮะน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
สำหรับวันนี้ค่ะถ้าคุณรับไปเลยจำนวนสี่กล่องแถมฟรีให้เลยนะคะกับแก้ว เอ บี Coffee หนึ่งใบแล้วก็ เอ บี Coffee อีกหนึ่งซองที่แถมแบบนี้เพราะว่าเขาการันตีในเรื่องของรสชาติว่าอร่อยจริงๆไม่อร่อยยินดีคืนเงินค่ะเซตนี้พิเศษนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นสนใจก็โทรค่ะ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สอง ห้า ย้ำนะคะ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สอง ห้า ค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมงานและก็กระเทยที่หน้านมปลอมอยู่ข้างในนะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ